สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครหนึ่งตัวที่น่าสนใจกันในเรื่อง Harry potter นั่นก็คือเนวิล เนวิลเป็นหนึ่งในตัวละครที่ต้องผ่านเส้นทางชีวิตที่น่าสนใจ แต่เรารู้อะไรบ้างเกี่ยวกับครอบครัวของเขา วันนี้เราจะมาทำความรู้จักสมาชิกตระกูลลองบอททอม รวมถึงคนที่เนวิล ลองบอททอมแต่งงานด้วย มาติดตามฟังกันได้เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คนแรก ออกัสตา ลองบอททอม หรือคุณย่าของเนวิลนั่นเอง คุณย่าของเนวิลเป็นแม่มดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เธอเลี้ยงดูเนวิลต่อจากแฟรงค์ที่เป็นลูกชาย หลังจากที่เขาถูกทรมานจนเสียสติ พร้อมกับอลิสผู้ที่เป็นภรรยา เรามักรู้จักเธอในฐานะผู้หญิงผู้เข้มงวด สวมหมวกที่มีซากนกแร้งติดอยู่ด้านบน และชุดคลุมตัวยาวสีเขียว เธอถูกบรรยายไว้ในหนังสือว่า สามารถเคลื่อนไหวได้รวดเร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ และมีส่วนช่วยหลานชายในการรบที่ฮอกวอตส์ด้วย ออกัสตาเป็นคนที่ค่อนข้างหัวดื้อในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการเรียนของหลานชาย สมัยที่เธอเป็นนักเรียน เธอสอบตกวิชาคาถาในการสอบวพลส ต่อมาจึงพยายามห้ามไม่ให้หลานชายลงเรียนวิชานี้ ต่อมา มิสเตอร์ลองบอททอม หรือคุณปู่ของเนวิล เราไม่ค่อยรู้เรื่องราวเกี่ยวกับคุณปู่ของเนวิลมากนัก เรารู้แค่เพียงว่าเนวิลได้เห็นเขาเสียชีวิต นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เนวิลมองเห็นตัวเทสตอได้ คาดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ยังเด็กมาก และเนื่องด้วยเหตุผลนี้ คุณย่าของเนวิลจึงเลี้ยงดูเนวิลมาเพียงลำพัง ต่อมา อัลจี้ ลองบอททอม หรือคุณปู่น้อยอัลจี้ เราไม่ได้มีโอกาสน่ายินดีในการได้พบกับคุณปู่น้อยอัลจี้ แต่จากเรื่องราวที่เนวิลเล่าเกี่ยวกับคุณปู่น้อย เขาดูเป็นคนที่น่าสนใจทีเดียว อย่างตอนที่เขาผลักเนวิลตกจากสะพานที่เมืองแบล็กพูลเพื่อทดสอบให้เนวิลใช้เวทมนต์ ถึงอย่างไรคุณปู่ก็ไม่ใช่คนใจร้าย เขาคือสมาชิกครอบครัวที่ซื้อคางคกเทเวอร์ให้กับเนวิล และแม้กระทั่งมอบบิมบูรัส มิมเบิลโทเนีย ซึ่งเป็นพืชหายากให้เนวิลผู้หลงใหลในศาสตร์แห่งสมุนไพรอีกด้วย น่าเศร้าใจที่เจ้าต้นไม้ที่ว่านั้นดันระเบิดกระเด็นเปื้อนใส่เพื่อนๆของเขาทั่วไปหมด ต่อมาคุณย่าน้อยอีนิด คุณย่าน้อยอีนิดคือหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ที่แสดงออกถึงการมีเวทมนต์ครั้งแรกของเนวิล ในวันนั้นที่คุณปู่น้อยอันจี้จับข้อเท้าของเนวิลห้อยหัวลงมาจากหน้าต่างชั้นบน เพื่อบังคับให้เขาใช้เวทมนต์ ตอนนั้นคุณย่าอีนิดยื่นขนมเมอแรงให้ คุณปู่น้อยอัลจี้จึงเผลอปล่อยข้อเท้าเนวิลในทันที โชคดีที่เนวิลเป็นเด็กที่มีเวทมนต์ ทำให้เขากระเด้งกระดอนไปทั่วสวนโดยไม่ได้รับการบาดเจ็บแต่อย่างใด ต่อมา อลิส ลองบอททอม อลิส ลองบอททอม เป็นมือปราบมารและหนึ่งในสมาชิกของภาคีนกฟีนิกซ์ในช่วงสงครามพ่อมดครั้งแรก เช่นเดียวกับแฟรงค์สามีของเธอ เธอถูกทรมานจนเสียสติและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิเศษเซนต์มังโก เพื่อผู้ป่วยและบาดเจ็บ เรารู้ว่าเธอมีใบหน้ากลมเหมือนกันกับเนวิลที่เซนต์มังโก เธอแสดงออกอย่างน่าจดจำถึงสิ่งเล็กน้อยของสัญชาตญาณความเป็นแม่ โดยการยื่นเปลือกหมากฝรั่งเปล่าๆให้กับลูกชายทุกครั้งที่ลูกชายเธอมาเยี่ยม ต่อมา แฟรงค์ ลองบอททอม แฟรงค์ ลองบอททอม เป็นมือปราบมารที่กล้าหาญ เขาถูกทรมานอย่างไร้ความเมตตาจนเสียสติโดยผู้เสพความตาย ซึ่งก็คือเบลาทริกซ์ เลสแตง และบาร์ตี้เคาท์จูเนียร์ ก่อนเกิดเหตุการณ์ทำร้ายครั้งนี้ แฟรงค์เป็นหนึ่งในสมาชิกของภาคีนกฟีนิกซ์ เช่นเดียวกับภรรยาของเขา ครอบครัวลองบอททอมเป็นที่รักใคร่ของทุกคน ซึ่งอ้างอิงจากคำกล่าวของดัมเบิลดอร์ ในท้ายที่สุดแล้ว เนวิล ลูกชายของพวกเขา เป็นผู้ทำลายหนึ่งในบรรดาฮอร์ครักซ์ของวอลเดอมอร์ และมีส่วนในการทำลายเจ้าแห่งศาสตร์มืดด้วย ถือเป็นความภูมิใจของตระกูลลองบอททอมเป็นอย่างมาก ต่อมา เนวิล ลองบอททอม เนวิลได้รับการเลี้ยงดูมาโดยคุณย่าออกัสตา ผู้เข้มงวดหลังจากที่พ่อแม่ของเขาเสียชีวิต เป็นเวลานานทีเดียวกว่าเนวิลจะแสดงออกถึงความสามารถทางด้านเวทมนต์ เนื่องจากคุณย่าของเนวิลนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างดุและเข้มงวดมาก บ่อยครั้งเนวิลมักจะถูกตำหนิอยู่เสมอ ว่าให้นึกถึงเกียรติยศของครอบครัวเหมือนอย่างที่พ่อและแม่ของเขานั้นได้ทำไว้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เนวิลเป็นเด็กที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองตั้งแต่เด็กๆ เนวิลสร้างความสนใจให้กับทุกคนตั้งแต่คืนแรก เขาเป็นเด็กนักเรียนเพียงไม่กี่คนที่เกือบจะเกิดอาการหมวกชะงัดระหว่างการคัดสรร ก่อนหน้าที่จะมาฮอกวอตส์ เนวิลมั่นใจว่าเขาควรไปอยู่บ้านฮัฟเฟิลพัฟ แต่ดูเหมือนหมวกคัดสรรจะสัมผัสถึงความกล้าหาญในส่วนลึกของเนวิล มันตั้งใจส่งเขาไปบ้านกริฟฟินดอร์ หลังจากเถียงกันอยู่นาน สุดท้ายก็จบที่ชัยชนะของหมวก เนวิลจึงถูกส่งไปอยู่บ้านกริฟฟินดอร์ แม้ในช่วงแรก เนวิลจะเป็นเด็กนักเรียนที่ค่อนข้างขี้ลืมและซุ่มซ่าม แต่หลังจากนั้นเขาก็กลายเป็นผู้กล้าหาญและเป็นวีรบุรุษอย่างชัดเจนมากที่สุด วีรกรรมที่เขาทำตลอดหนึ่งปีในช่วงที่ฮอกวอตส์กลายเป็นเสมือนคุก แน่นอนว่าล่วงรู้ถึงคุณย่าของเขา นั่นทำให้เธอยอมรับในตัวของหลานชายในที่สุด เธอส่งจดหมายให้กำลังใจเขาอยู่ตลอดเวลา พร้อมกับบอกว่าในที่สุดเขาก็ทำตัวเหมือนกับพ่อแม่ของเขาสักที หลังจากนั้นด้วยความถนัดทางด้านสมุนไพรศาสตร์ เนวิลรับช่วงต่อจากศาสตราจารย์สเปาทันที และได้เข้าทำงานที่ฮอกวอตส์ในฐานะอาจารย์สอนวิชาสมุนไพรศาสตร์ ต่อมา แฮนนา อับบอต แฮนนา อับบอต เป็นเด็กนักเรียนบ้านฮัฟเฟิลพัฟ ปีเดียวกันกับเนวิล เธอและเขาเข้าร่วมในกองทัพดัมเบิลดอร์ ซึ่งเป็นกลุ่มต่อต้านทางเวทมนต์ที่ก่อตั้งโดยแฮร์รี่ รอน และเฮอร์ไมโอนี่ สมัยที่พวกเขาอยู่ปีห้า ภายหลังเราได้รู้ว่าแฮนนากับเนวิลคบหาและแต่งงานกันในที่สุด แฮนนากลายมาเป็นเจ้าของร้านหม้อใหญ่รั่ว และอาศัยอยู่กับเนวิลที่ชั้นบนของร้าน ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแผนผังตระกูลของครอบครัวลองบอททอม โดยพ่อและแม่ของเขายังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวิเศษเซนต์มังโกเหมือนเดิม เพราะพวกเขาถูกคำสาปถาวร ส่วนคุณย่าก็ยอมรับในตัวเนวิล จึงทำให้เนวิลไม่มีเรื่องที่ต้องกังวลอะไรอีก อีกทั้ง harrypotter ยังขอให้เขาเป็นพ่อทูนหัวให้กับลูกชายคนที่สองของเขา นั่นก็คืออัลบัส เซเวรัส พอตเตอร์นั่นเอง ยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ